โรงเรียนวัดคลองคูณ ภายใต้การนำของนางสาวโชติกา อมรธรรมวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินี โดยมีกิจกรรมดังนี้ เมื่อผู้ร่วมพิธีทุกคนเดินทางมาถึง ณ บริเวณพิธี นางสาวโชติกา อมรธรรมวุฒิ ประธานในพิธี ได้เปิดกรวยดอกไม้บนพานธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นประธานได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีนำโดยท่านผู้อำนวยการได้ร่วมลงนามถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ รายงานโดยนางสาวนาวีวรรณ ทัดทอง